คลิปสั้นๆวันนี้พาพี่น้องเก็บลูกกระเทียมนะคะ นี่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  ดูเลยค่ะ คุณแม่น้องข้าวจะเอาไปปลูกนะคะ นี่เขาใช้เวลา สองสาม ปีนะคะ กว่าที่เขาจะโตนะคะ นี่ ไม่ใช่ว่าเขาจะเพิ่งแบบ เกิดปีนี้แล้วก็สามารถเก็บกระเทียมกินได้เลยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ นี่นี่นี่ เราเก็บลูกเล็กๆของเขาไปนะคะ เดี๋ยวเอาไปปลูกกันค่ะพี่น้องค่ะ มาดูซิว่าจะโตไหมนะคะ คุณแม่น้องข้าวจะประสบความสำเร็จในการปลูกไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันปลูกที่ บ้านสวนนะคะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมคุณแม่น้องข้าว กดไลค์กดแชร์ให้ทุกคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่ เราก็เก็บแบบนี้นะคะ แบบนี้คือดอกของปีที่แล้วที่เขาร่วงค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ ส่วนต้นแก่เขานะคะ เขาก็จะขึ้นมาทุกปีนะคะ ถ้าไม่ได้มีการ ทำลายเขาก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเยอะๆค่ะนี่ มีอีกไหมคะ อันนี้อาจจะเป็นต้นปีก่อนนะคะ อันนี้เราเข้าฝังหัวแล้วเราดึงไม่ขึ้นแล้วค่ะ วันนี้เอาภาพ close up คลิปสั้นๆมาฝากเลยค่ะ กระเทียมป่านะคะ เขาก็ยังไม่โตนะคะ เนื่องจากว่าอากาศยังหนาวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ยังมีแบบว่าโผล่พ้นดินแบบนี้นะคะ ดูเลยค่ะ ใกล้ๆ close up close up กันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่กำลังโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต้นเตี้ยๆเล็กๆเนี่ยนะคะ นี่ แล้วก็ยาวๆสูงๆนั่นก็มีนะคะ ส่วนที่เป็นลูกเล็กเด็กแดงนะคะ นี่นี่นี่แบบนี้ค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวเราดูกันใกล้ๆนะคะ ลูก เล็กๆเด็กแดงเนี่ย นี่ จับให้ดูเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ สวยงามไหมคะ สวยเนาะ อันนี้คือ ดอกของกระเทียมป่าที่หล่นเมื่อปีที่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ